ห้า ลูกชายดารา ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อ วันนี้ได้รวมลูกชายสุดหล่อของดาราคนบันเทิงมาให้ได้ชมกัน โตแล้วจะหล่อแค่ไหนไปชมกันเลยครับ ขุนพลกฤษลูกชายสุดที่รักวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ของนักแสดงรุ่นใหญ่แม่ไก่สุปราณี อีกหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่เรียกเสียงว้าวจากแฟนๆ ในโลกโซเชียลได้ไม่น้อย นอกจากจะเป็นหนุ่มหน้าตาดีระดับพระเอกแล้ว ปัจจุบันขุนพลเริ่มก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว ด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์คลินิกดูแลผิว งานนี้ถือเป็นสัญญาณดีว่าอนาคตอาจได้เห็นหนุ่มคนนี้มีผลงานในวงการอย่างจริงจังแน่นอน น้องนบ นบมงคล เผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มหล่อแล้ว สำหรับลูกชายคนโตวัย สิบสาม ปี ของพิธีกรและอดีตนักแสดงสาวนาเดียดาวกระจาย โดยล่าสุดคุณแม่นาเดียได้โพสต์ภาพน้องนบ ขณะลองชุดยูนิฟอร์มโรงเรียนใหม่ หลังลูกชายคนเก่ง มุ่งมั่นตั้งใจจนสอบติดฮาโลสคูล โรงเรียนประจำชายล้วนอันเก่าแก่ของประเทศอังกฤษที่เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยล่ะครับ น้องชิโน่ ทาชิโน่ ลูกชายของนักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์ ซึ่งปัจจุบันโตเป็นหนุ่มหล่ออายุ สิบห้า ปีแล้ว เริ่มมีผลงานถ่ายแบบออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอยู่ตลอด หลังคุณแม่ให้ลูกๆเริ่มทำงาน เพื่อรู้จักการหาเงินด้วยตัวเอง และต้องบอกเลยว่าทุกลุคของน้องชิโน่นั้นหล่อละลายมากๆเลยล่ะครับ น้องทีคายุ ลูกชายสุดที่รักของแม่แอนนี่บรูค นอกจากความเก่งในวัย สิบห้า ปีแล้ว ต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้องทีคายุโตเป็นหนุ่มหล่อเต็มตัว ทั้งหน้าตาดีและมีเสน่ห์ เห็นแล้วต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งหล่ออย่างเห็นได้ชัด นอกจากความหล่อแล้ว เขายังเป็นเด็กที่ฉลาด เรียนเก่ง และมีความสามารถพิเศษอื่นๆ โดยเฉพาะด้านการเรียนที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับแม่แอนนี่นั่นเองล่ะครับ ปิดท้ายกันที่ออโต้การโสพล ลูกชายคนโตวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของแม่โบแวนด้า ที่ล่าสุดโตเป็นหนุ่มหล่อออร่าบอยแบนด์เปล่งประกาย พร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเจ และเข้าสู่วงการบันเทิงแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นกับภาพน้องออโต้ เด็กผู้ชายใส่แว่น เป็นพี่ชายที่คอยดูแลปกป้องและเคียงข้างน้องมะลิ และตอนนี้น้องออโต้ได้โตเป็นหนุ่มเก่ง และได้สลัดคราบเด็กแว่นทิ้งไป กลายเป็นหนุ่มหล่อใสที่มาพร้อมกับความสามารถอันล้นเหลือนั่นเองล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ